สวัสดีค่ะ เราเพจเหรียญโปรยทานรีไซเคิลช่วยลดโลกร้อนนะคะ วันนี้เรามี ย่ามพระค่ะ แบบนี้เลย ตกแต่งแบบนี้ นี้เราจะใช้แบบเป็นสีนะคะ อันนี้เราใช้ริบบิ้นเราแบ่งสิบมิลนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย ทีนี้เราก็จะใช้ริบบิ้น ทั่วๆไปนะคะ ใช้แบบไหนก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้สีนี้ นี่ แบ่งริบบิ้นสิบมิลค่ะ ความยาวอยู่ที่สี่สิบเซน นี่เพื่อนๆทำแบบนี้เลย เริ่มกันเลยนะคะ พับลงแบบนี้ค่ะ นี่พับครึ่งก่อนนะคะ พับกลับไปข้างหลังค่ะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานเบสิกทั่วๆไปนะคะ วนมาข้างหน้าค่ะ จับเส้นล่างสอด กดให้แน่นนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้แบ่งสิบมิลเราใช้สี่เส้น นี่ อันนี้เราทำไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองทับหนึ่ง สามทับสอง แล้วก็สานขัดไปข้างล่างค่ะ สามทับสอง ไปข้างล่างค่ะ อันนี้ใครจะติดเทปใสก็ได้นะคะ แต่ว่าเราขอไม่ติดนะคะ นี่ เส้นที่สี่ ทับสามค่ะ เส้น ที่สองขึ้นมา แล้วก็ สานขัดไปแบบนี้ค่ะ ให้ได้แบบนี้ แล้วก็เราจะมาเริ่มสานเลยนะคะ เราจะใช้เส้นนี้ค่ะ สานขัดมาฝั่งนี้ หนึ่งแล้วก็ เริ่มเลยนะคะ จับเส้นที่หนึ่ง ทับเส้นที่ หนึ่งทางฝั่งซ้ายมือค่ะ ไปข้างล่าง สองค่ะ ล่าง ทับ สานขัดอะค่ะ สาม จำไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ดึงให้กระชับค่ะ อันนี้เป็นริบบิ้นของ ที ดับเบิลยู นะคะ เนื้อดีนะคะ เนื้อแข็งดี รอบที่สองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นแรก ทับไปเลยค่ะ แล้วก็ไปข้างล่าง ทับไปข้างล่าง สอง ลอดใต้ ทับ ลอดใต้แล้วก็ทับเลยค่ะ สาม เหมือนกันค่ะ ทำไปเลย เส้นที่สี่ ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ ใส่เหรียญลงไปค่ะ ตัวนี้อุปกรณ์ใช้ไม่เยอะนะคะ แต่งแบบไหนก็ได้ เอาแบบอุปกรณ์ที่เรามีแต่ง หรือว่าจะสนใจอุปกรณ์ก็ทักแชทได้ค่ะ สอดเก็บตามแนวเลยนะคะ เพื่อนๆจะใช้เบอร์สองสี่เส้นเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราว่ามันดูใหญ่เถอะทะไปนะ ถ้าชอบก็ทำได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบ สอดเก็บตามแนวนะคะ ดึงให้กระชับ ก็จะคล้ายๆปลาไหมคะ ถ้ามันยังเหลือก็สอดเก็บได้ หรือเพื่อนๆจะตัด แต่ว่าเราว่าสี่สิบเนี่ยโอเคแล้ว เพราะว่าเส้นแรกมันจะสั้น ถ้าไม่เก็บก็ตัดได้เลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ อันนี้เราลืมแนะนำอุปกรณ์ไป ตัวสายนะคะ ตัวนี้เราใช้ สิบเซน ส่วนตัว ตัวคาดเนี่ยค่ะ เราใช้ เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า เซน ส่วนตัวนี้ดินผู้เราใช้แบบนี้นะคะ ใช้สิบเซนค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชอบด้านไหนก็เลือกเอานะคะ ติดประมาณนี้ค่ะ กะประมาณเอาได้เลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่ง ตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ มุกซี่ค่ะ แต้มกาวลงไป แต้มกาวตรงนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย โอเคค่ะ คลิปนี้เราขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาลงให้ใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ